พระมหากษัตริย์ผู้สถาปนาอาณาจักรไทยสวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะน้องๆจะต้องอยากรู้กันแน่ๆ สิ่งที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้จะมีคำยากอยู่นะคะเรามารู้จักคำศัพท์ควรรู้เหล่านั้นกันก่อนค่ะอาณาจักรหมายถึงเขตแดนที่อยู่ในอำนาจปกครองของประเทศหนึ่งค่ะสถาปนาหมายถึงยกย่องโดยแต่งตั้งให้สูงขึ้นค่ะครองราชหมายถึงการดำรงตำแหน่งเป็นพระมหากษัตริย์ค่ะราชธานีหมายถึงเมืองหลวงค่ะพระราชกรณียกิจหมายถึง งานของพระเจ้าแผ่นดินค่ะ,สะเสด็จหมายถึงไปเป็นคำราชาศัพท์ค่ะเอาละค่ะได้เวลาที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้กันแล้ววันนี้คุณครูกาดาจะมาพบกับน้องๆด้วยนะคะพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ ครูจะพามาพบกับเรื่องราวที่น่ารู้มากๆเลยค่ะนักเรียนมาดูรูปนี้ด้วยกันก่อนนะคะนักเรียนทราบไหมคะว่าใครเป็นคนสร้างพระบรมมหาราชวังวันนี้ครูจะพานักเรียนทุกคนไปรู้จักคนนี้กันแต่วันนี้ครูไม่ได้มาคนเดียวนะคะมีคนอีกคนหนึ่งจะมาช่วยพวกเราไปเรียนรู้นั่นก็คือพี่อนุสอน เป็นพี่ผู้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับกระสัตย์ไทยเราไปพบกับพี่เขากันเลยค่ะสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับครูการดาขอบคุณมากนะครับที่ให้ผมมาพบกับน้องๆในวันนี้เมื่อสักครู่รูปที่คุณครูการดาได้แสดงให้น้องๆได้เห็นไปนั้นก็เป็นพระบรมมหาราชวังซึ่งสร้างขึ้นมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งของประเทศไทยเรานั่นเองครับประเทศไทยของเรามีประวัติมาอย่างยาวนานมากเลย น้องๆรู้ไหมครับว่าอาณาจักรแรกในแผ่นดินไทยคืออาณาจักรอะไรต,ติ๊กตอกติ๊กตอกสำหรับอาณาจักรแรกนั้นก็คืออาณาจักรสุขโขทัยนั่นเองครับมีพ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาวร่วมกันขับไล่ขอมที่มาปกครองสุขโขทัยในตอนนั้นออกไปและได้สถาปนาอาณาจักรสุขโขทัยขึ้นและได้ให้พ่อขุนบางกลางหาวเสด็จขึ้นครองราชมีพระนามว่า พ่อขุนศรีอินทราทิตย์มีกรุงสุขโขทัยเป็นราชธานีครับต่อมาในดินแดนทางใต้ของสุขโขทยัยได้มีอาณาจักรหนึ่งก่อตั้งขึ้นมาคืออาณาจักรอยุธยาไม่นานนักเมื่ออาณาจักรอยุธยามีอำนาจมากกว่าอาณาจักรสุขโขทยัยอาณาจักรสุขโขทัยก็เลยได้ถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาครับน้องๆโดยผู้ที่ตั้งอาณาจักรอยุธยา คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองที่เป็นผู้สถาปนาอายุทยาขึ้นโดยให้กรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางในการปกครองแต่หลังจากนั้นอยุธยาก็ถูกพม่าลุกรานและเสียเอกราชให้แก่พมา่าความรุ่งเรืองของอยุธยาที่มีมากว่า417ปีจึงสิ้นสุดลงรวมมีพระมหากษัตริย์ที่ปกครองอาณาจักรอยุทยาทั้งหมด สาสาพระองค์นั่นเองครับน้องๆน,นี่ก็คือเรื่องราวของอาณาจักรอยุธยานะครับเราตามมาดูกันต่อนะครับเมื่ออยุธยาโดนพม่า,ายึดครองไปแล้วทำยังไงดีล่ะเหตุการณ์หลังจากนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ได้รวบรวมกลุ่มคนไทยขึ้นเพื่อให้ช่วยกันต่อสู้กับพม่าในที่สุด เราก็ชนะและขับไล่พม่ากลับไปทําให้เรากอบกู้เอกรานกลับคืนมาได้สถาปนาขึ้นเป็นอาณาจักรธนบุรีและก็ได้ตั้งเมืองหลวงใหม่ขึ้นที่กรุงธนบุรีเพราะว่าอายุธยาได้รับความเสียหายอย่างมากและเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวของสมัยกรุงธนบุรีครับต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงตั้งอาณาจักรรัตนโกสินขึ้นอยู่ตรงข้ามกับที่ตั้งของกรุงธนบุรีเดิมน้องๆครับน้องๆก็ได้เรียนรู้เรื่องราวของชาติเราไปแล้วน้องๆรู้สึกไหมครับว่าประเทศไทยของเรากว่าจะมีวันนี้ได้นั้นมีประวัติมาอย่างยาวนานเลยนะครับนักเรียนคะเวลาเราจะกล่าวถึงพระมหากษัตริย์เราต้องใช้คำราชาศัพท์ด้วยนะคะ คำราชาศัพท์ก็คือคำที่แสดงการยกย่องที่ใช้พูดคุยกับพระมหากษัตริย์อย่างเช่นคำว่าเสด็จจะแปลว่าไปค่ะแล้วนักเรียนรู้หรือไม่คะว่ากรุงเทพมหานครนั้นมีชื่อเต็มว่าอะไรถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงกันค่ะ น้องๆครับวันนี้พี่ก็ได้พาน้องๆไปรู้จักองค์พระมหากษัตริย์ที่มีพระคุณอย่างมากในการตั้งอาณาจักรและสร้างดินแดนที่ก่อให้เกิดประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้นะครับเริ่มกันที่อาณาจักรสุขโขทยัยอ,อาณา,าจักรอยุธยาอาณาจักรธนบุรีและอาณาจักรรัตนโกสินทร์ครับกษัตริย์ผู้ทรงก่อตั้งอาณาจักรต่างๆก็คือพ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาว เป็นผู้ตั้งอาณาจักรสุขโขทัยขึ้นสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งเป็นผู้ตั้งอาณาจักรอยุธยาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นผู้ตั้งอาณาจักรธนบุรีและพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นผู้ตั้งอาณาจักรรัตนโกสินทร์ขึ้นครับชาติไทยของเรามีพระมหากษัตริย์คือพระเจ้าแผ่นดินที่เป็นผู้นำในการปกครองและรักษาดินแดนของชาติ ไม่ให้คนอื่นแย่งชิงไปบางครั้งก็อาจจะเกิดสงครามเกิดปัญหาต่างๆกษัตริย์แต่ละพระองค์ก็ได้แก้ปัญหาปกครองให้ประชาชนอยู่กันอย่างมีความสุขมาโดยตลอดในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของชาติเราด้วยนะครับ mm. เพื่อให้เรารู้ความเป็นมาของชาติเกิดความภูมิใจและรู้รักษาชาติอันเป็นที่รักของเราครับ ให้น้องนองจับคู่ภาพองค์พระมหากษัตริย์ให้ตรงกับพระนามให้ถูกต้อง ขอขอบคุณพี่อนุสรมากที่มาให้ความรู้นักเรียนทุกคนในวันนี้มากๆเลยนะคะนักเรียนก็ได้รำลึกถึงพระราชกรณียกิจของพระมาหากษัตริย์ไทยที่เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรไทยของเราให้มีความเจริญก้าวหน้ามาถึงทุกวันนี้ใช่แล้วครับน้องนองช่วงใายเดียวตอนข้อไหนกันแน่ ให้น้องๆมาลองทำกิจกรรมนี้กันค่ะเป็นเรื่องที่เราเรียนมาแล้วไม่ยากเลยนะคะน้องๆลองทำดูนะคะข้อหนึ่งพระมหากษัตริย์พระองค์ใดเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรสุขโขทยัยพ่อขุนผาเมืองพ่อขุนบางกลางหาว ข้อสพระมาหากษัตริย์พระองค์ใดเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรอยุทยาสมเด็จพระเจ้าอู่ทองข้อสพระมาหากษัตริย์พระองค์ใดเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชข้อสี่พระมหากษัตริย์พระองค์ใดเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ข้อใดเป็นอาณาจักรแรกของไทยสุขโขทยัยได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วคะ่ะน้องๆ ข้อหนึ่งผู้ที่ก่อตั้งอาณาจักรสุโขทยัยคือพ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาวค่ะข้อสองผู้ที่ก่อตั้งอาณาจักรอย,ยุธยาคือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรืออีกพระนามหนึ่งคือพระเจ้าอู่ทองค่ะข้อสามผู้ที่ก่อตั้งอาณาจักรธนบุรีคือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะข้อสี่ผู้ที่ก่อตั้งอาณาจักรรัตนโกสิน์คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ข้อ5อาณาจักรแรกของไทยคืออาณาจักรสุขโขทัยค่ะนักเรียนคะในครั้งหน้าเราจะมาทำความรู้จักพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันที่เป็นศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทุกคนกันนักเรียนต้องคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีคะ่ะ ที่เด็กๆได้ศึกษาคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปความรู้ความเข้าใจเรื่องพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทยที่เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรไทยกันค่ะสรุปนะคะพระมหากษัตริย์ไทยที่สถาปนาอาณาจักรไทยทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินไทยของเรานะคะดังนั้นเราจึงควรเคารพ เทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์และตอบแทนแผ่นดินของเรานะคะโดยการทําความดีนะคะเพื่อที่จะทําให้ประเทศชาติของเรานะคะมีความเจริญรุ่งเรืองค่ะสําหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากให้เด็กๆกลับไปทบทวนบทเรียนแล้วก็ทําแบบฝึกหัดในหน้า236นะคะและแบบฝึกหัดท้ายบท10ข้อนะคะไปจนถึงหน้า238นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีคะ่ะ